การขับเคลื่อนความมั่นคงของประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดจากประเทศไทย 1.0 ที่เน้นการขับเคลื่อนด้วยเกษตรกรรมพัฒนาไปสู่ประเทศไทย 2.0 ที่เน้นอุตสาหกรรมเบาและประเทศไทย 3.0 ที่เน้นอุตสาหกรรมหนักตามลำดับและประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ประเทศไทย 4.0 เพื่อพัฒนาประเทศให้ปรับเปลี่ยนจากประเทศที่มีรายได้ปานกลางเป็นประเทศที่มีรายได้สูงรวมทั้งปรับเปลี่ยนจากเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยประสิทธิภาพเป็นเศรษฐกิจที่ถูกขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ สำหรับประเทศไทย 4.0 ประกอบด้วยกลไกการขับเคลื่อน 3 กลไกที่สำคัญ คือกลไกการขับเคลื่อนผ่านการสร้างและยกระดับผลิตภาพ กลไกการขับเคลื่อนที่คนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง และกลไกการขับเคลื่อนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยภายใต้ประเทศไทย 4.0 จำเป็นจะต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ จากเดิมที่มีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบให้มีความได้เปรียบในเชิงแข่งขัน เพื่อเปลี่ยนจากโครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเพิ่มมูลค่า ไปสู่โครงสร้างเศรษฐกิจอุตสาหกรรมสร้างมูลค่าที่ประกอบไปด้วย 5 กลุ่มหลักๆ คือ 1. กลุ่มอุตสาหกรรมทางชีวภาพ 2. อุตสาหกรรมพลังงานทดแทน 3. กลุ่มอุตสาหกรรมด้านวิศวกรรมและการออกแบบ 4. กลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับคุณภาพชีวิต และ 5. กลุ่มอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยในอดีตประเทศไทยมุ่งเน้นการสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญ โดยขาดการพัฒนาในมิติอื่นๆให้มีความสอดคล้องกัน ดังนั้นประเทศไทย 4.0 จึงเน้นการพัฒนาที่สมดุลใน 4 มิติ ทั้งเรื่องความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ การรักสิ่งแวดล้อม การมีสังคมที่อยู่ดีมีสุข และการเสริมสร้างภูมิปัญญามนุษย์ สำหรับจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของประเทศไทย 4.0 คือการกระจายโอกาสให้กับคนไทยเพื่อได้เห็นถึงพลังของประชาคมสตาร์ทอัพที่เป็นการนำไอเดียผนวกกับเทคโนโลยีมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ รวมถึงมาตรการสนับสนุนต่างๆจากทางภาครัฐและภาคเอกชน โดยทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ร่วมมือกับกระทรวง ICT ร่วมกันเป็นเจ้าภาพหลักจัดงาน Startup Thailand and Digital Thailand โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงจุดยืนและความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทย ต่อการเข้าสู่การเป็นประเทศชั้นนำในระดับนานาชาติ โดยการพัฒนาวิสาหกิจเริ่มต้นและการเข้าสู่สังคมและเศรษฐกิจดิจิทัล พร้อมทั้งเพื่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่สนใจในธุรกิจวิสาหกิจระดับเริ่มต้น และกลุ่มวิสาหกิจเริ่มต้นในระดับภูมิภาค ซึ่งงาน Startup Thailand and Digital Thailand ที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้ เป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่โดยมุ่งเน้นไป 3 จังหวัดใหญ่ของแต่ละภูมิภาค อาทิภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น และภาคใต้จังหวัดภูเก็ตขณะที่ภาคกลางได้มีการจัดงานไปแล้วที่กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้การจัดงานใหญ่โดยมุ่งเน้น 3 จังหวัดที่เป็นหัวเมืองของแต่ละภาคนั้น ก็เพื่อต่อยอดความสำเร็จในการขับเคลื่อนและการพัฒนาสตาร์ทอัพและเศรษฐกิจดิจิทัล อันจะเป็นการทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศไทย 4.0 ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้สำหรับกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน คือการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาสร้างสรรค์ และใช้ประโยชน์อย่างเต็มศักยภาพ เพื่อสร้างความตระหนัก ด้านการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และเพื่อส่งเสริมสร้างเครือข่ายให้เกิดกิจกรรมที่แสดงศักยภาพของเทคโนโลยี และโอกาสที่มาพร้อมกับโลกยุคดิจิทัล สำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพคือรากฐานเศรษฐกิจใหม่แห่งอนาคตของประเทศไทย ซึ่งเป็นที่จับตามองจากทุกภาคส่วน เนื่องจากเริ่มต้นได้ง่าย มีต้นทุนไม่สูง มีการนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้เป็นหัวใจสำคัญ ในการสร้างธุรกิจตลอดจนยังมีการออกแบบให้สามารถทำซ้ำและขยายตัวได้อย่างไม่มีขีดจำกัด จึงทำให้มีมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสูง และเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้สตาร์ทอัพยังมุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยการสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่สามารถตอบโจทย์ที่ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ได้ รวมทั้งการมีโมเดลทางธุรกิจและการดำเนินงานที่สามารถทำซ้ำด้วยต้นทุนที่ไม่สูง และสามารถขยายตัวในตลาดได้อย่างรวดเร็วในวงกว้าง นอกจากนี้จากความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สุดด้านหนึ่งของโลกปัจจุบันคือการเข้าสู่ยุคดิจิทัลดังนั้นเทคโนโลยีดิจิทัลจึงถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ และสร้างประเทศไทยให้สร้างสรรค์โดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ